สวัสดีครับ เรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เป็นตำนานพื้นบ้านเรื่องหนึ่งของไทยที่โด่งดังมาก แล้วก็ สะเทือนใจมากๆครับ มาจากจังหวัดยโสธร เรื่องนี้ไม่มีเวทมนต์คาถาไม่มีปาฏิหาริย์นะครับ แต่เป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดจากอารมณ์ อารมณ์ของคนเรานี่เอง เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมด เราจะค่อยๆ ไล่เรียงเหตุการณ์ไปทีละส่วนนะครับ เหมือนกับเรากำลังดูละครโศกนาฏกรรม ห้า องค์ ที่ถึงแม้จะเป็นตำนาน แต่ก็สะท้อนความจริงบางอย่างในใจเราได้ดีเลยทีเดียว ครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นที่กลางท้องทุ่งนาของจังหวัดยโสธร ลองนึกภาพตามนะครับ แดดเปรี้ยงๆเลย ตัวละครเอกของเราชื่อว่าทองครับ เป็นชาวนาหนุ่มแข็งแรงขยันขันแข็งมาก เขาออกไปไถนาตั้งแต่เช้ามืดเลยกะว่ารีบทำให้เสร็จก่อนที่แดดจะร้อนไปกว่านี้ แต่ว่าเหมือนพระอาทิตย์จะขึ้นเร็วกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ แป๊บเดียวแดดก็ร้อนจ้า ความร้อนนี่มันก็ค่อยๆ สูบแรงของทองใบทีละนิดๆ เหงื่อท่วมตัวไปหมด แล้วที่สำคัญสุดเลยก็คือ ความหิวมันเริ่มมาแล้วครับ มันไม่ใช่แค่ท้องร้องนะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่มันกัดกินอยู่ข้างในอ่ะ เหมือนมีอะไรบางอย่างคอยตอกย้ำว่า หิว หิวเหลือเกิน แล้วไอ้ความหิวนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ความเหนื่อยล้า มันค่อยๆ ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นความหงุดหงิด ทองก็เฝ้ารอ รอแม่เอาข้าวกลางวันมาส่งให้ แต่รอแล้วรอเล่า ตะวันก็คล้อยจนจะเที่ยงแล้ว เงาของแม่ก็ยังไม่มาเลยครับ ความอดทนของเขามันเริ่มจะหมดลงแล้ว ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก คือเราจะเห็นเลยว่าอารมณ์ของคนเรา มันเปลี่ยนไปยังไง จากแค่ความต้องการพื้นฐานของร่างกาย คือความหิว มันก็ค่อยๆบ่มเพาะ จนกลายเป็นความหงุดหงิด แล้วก็พองตัวขึ้นพองตัวขึ้น จนกลายเป็นความโกรธที่รุนแรง แบบที่พร้อมจะทำลายทุกอย่างเลยครับ ในที่สุด ทองก็เห็นแม่เดินมาลิบๆ แต่เชื่อไหมครับ ความดีใจมันไม่มีเลย ความโกรธที่มันอัดอั้นมานาน มันระเบิดออกมาตูมเดียวเลย แล้วเป้าหมายของความโกรธเนี่ยไม่ใช่การที่แม่มาสายนะครับ แต่กลับกลายเป็นกล่องข้าวใบเล็กๆ ที่แม่ถือมา นั่นแหละครับ และความโกรธที่พุ่งเป้าไปที่กล่องข้าวใบเล็ก ๆ นั่นนะครับกำลังจะพาเรื่องราวไปสู่จุดที่ ไม่มีอะไรย้อนกลับมาได้อีกแล้ว เป็นวินาทีที่เหตุผลทั้งหมด มันแพ้ให้กับอารมณ์ไปโดยสิ้นเชิง ส่วนคนเป็นแม่ ท่านไม่ได้ตกใจอะไรกับท่าทีของลูกชายเลยนะครับ ท่านก็แค่พูดอธิบายด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนเหมือนเดิม ก็คงหวังว่าอยากจะให้ลูกใจเย็นลง แต่เหมือนเสียงของแม่มันส่งไปไม่ถึงเลยครับ เหมือนมีม่านของความโกรธกั้นอยู่ แล้วในชั่ววูบนั้นเอง ทองก็คว้าแอกไถนาที่อยู่ใกล้มือ แล้วก็ฟาดลงไปที่แม่ของตัวเอง อย่างแรง ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับ เร็วเกินกว่าที่สติจะดึงไว้ทัน นี่คือภาพที่น่าสลดใจที่สุดในเรื่องเลยครับ แม่ล้มลงไปต่อหน้าต่อตา แต่ทองในตอนนั้นกลับไม่ได้รับรู้ถึงสิ่งที่ตัวเองเพิ่งทำลงไปเลย ในหัวของเขามีอย่างเดียวคือ ต้องกิน ต้องดับความหิวที่ทรมานเขามาทั้งเช้าให้ได้ แล้วพอความหิวเริ่มคลายลง ไฟแห่งความโกรธเริ่มมอด ตอนนั้นเองครับ ที่ความจริงอันน่าเศร้า ที่ซ่อนอยู่ในกล่องข้าวใบเล็ก ๆ ใบนั้น มันค่อยๆ เผยตัวออกมา คือตอนที่ทองกินข้าวไปเรื่อยๆ เขาก็เริ่มเอะใจว่าทำไมมันไม่หมดสักทีนะ ภาพที่ตาเห็นว่ากล่องข้าวมันเล็กนิดเดียว มันช่างตรงกันข้ามกับความจริงที่ว่า ข้างในมีข้าวเหนียวที่แม่อัดมาให้แน่นเอียด ด้วยความรักนั่นเองครับ หลังจากที่เขากินจนอิ่ม อิ่มจนจุกเลย ข้าวในกล่องข้าวน่ะยังเหลืออีกเกินครึ่งเลยครับ และไอ้ข้าวที่เหลืออยู่นี่แหละ มันคือหลักฐานที่เถียงไม่ได้ มันคือความจริงที่ตบหน้าเขาอย่างจัง ว่าการมองเห็นของเขา มันถูกความโกรธบิดเบือนไปหมดแล้ว ทันทีทันใดนั้นเองคำพูดของแม่ก็แวบกลับเข้ามาในหัว เหมือนฟ้าผ่าลงมากลางใจเลยครับ แต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่คำอธิบายอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือเสียงที่ฟ้องความผิดของเขา และในวินาทีนั้นเอง สติทั้งหมดของทองก็กลับคืนมา พอความจริงปรากฏ ความรู้สึกผิดมันก็ถาโถมเข้ามาอย่างหนัก หนักจนแทบจะรับไม่ไหว และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของบทสุดท้ายในตำนานเรื่องนี้ครับ การเดินทางเพื่อไถ่บาปที่ตัวเองได้ก่อไว้ ทองโผเข้ากอดร่างที่ไร้วิญญาณของแม่ แล้วก็ร้องไห้ปานจะขาดใจเลยครับ ความรู้สึกผิดมันกัดกินหัวใจเขาจนทนไม่ไหว เขาเลยตั้งใจว่าจะต้องสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมา เพื่อเป็นการขอขมาแม่ และที่สำคัญคือเพื่อเตือนใจคนรุ่นหลัง ไม่ให้ทำผิดพลาดซ้ำรอยเขาอีก สิ่งที่ทองสร้างขึ้นมาก็คือธาตุก่องข้าวน้อยครับ ซึ่งก็ยังคงตั้งอยู่ที่จังหวัดยโสธรจนถึงทุกวันนี้เลย และการมีอยู่ของพระธาตุนี้เองครับ ที่ทำให้ตำนานเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าลอยๆ แต่กลายเป็นเหมือนหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่เรายังจับต้องได้ เป็นเครื่องเตือนใจที่เรายังมองเห็นได้ด้วยตาตัวเอง ถ้าจะถามว่าบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากตำนานเรื่องนี้คืออะไร ก็คงเป็นคำเตือนที่เรียบง่าย แต่ว่าทรงพลังมากๆครับ เกี่ยวกับพลังทำลายล้างของอารมณ์โกรธ ที่มันเกิดขึ้นแค่แวบเดียวเท่านั้นเอง นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ เป็นข้อคิดที่ส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่น เป็นบทเรียนที่ถูกย้ำเตือนด้วยโศกนาฏกรรมของทองและแม่ ว่าสตินี่แหละครับ คือสิ่งสำคัญที่สุด ที่จะคอยดึงเราเอาไว้ ไม่ให้ก้าวพลาดไปสู่หายนะ และสุดท้ายผมก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า การกระทำที่เกิดจากอารมณ์เพียงชั่ววูบ มันสามารถสร้างบาดแผลที่ไม่มีวันหาย ทั้งในใจของเรา และในใจของคนที่เรารักไปตลอดกาลได้จริง ๆ หรือเปล่า